สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเที่ยวสวนพุทราที่ตำบลหินแด่น อำเภอด่านมะขามเตี้ยจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นี่ ฝั่งทางนี้จะเป็นพุทราทำบ๊วย ลูกมันจะแป้นๆแล้วก็ฝาดๆหน่อย เขาต้องเอาไปดอง นี่
พูดเรื่องจริง พูดเรื่องจริงมันทำไม่ได้
ดกมากนะคะ
กิ้งไงกิ้งต้นเนี้ยเลย
ไหนต้นไหน
ต้นเนี้ย
อันนี้เมื่อเช้าเขาเก็บไปแล้วใช่ไหมพี่แตน
ใช่
ไหน
งมเอา
โอ้ยเดี๋ยวอ๋อนี่ลูกนี้น่าจะกินได้ ถ้าลูกที่มันลีลีอันนี้พุทราเขาเรียกพุทราอะไรนะพี่แตนพุทรานมเหรอพุทราสามรส
พุทราสามรสนี่แหละ ไอ้ลีลีเนี่ยนะ
อ่าค่ะอ๋อ
แต่ถ้ากลมๆมาเหมือนไอ้ที่เราไปดอง
อ๋อกลมๆแป้นๆพุทราทำบ๊วย
แต่ว่าเราก็เก็บไปหมดแล้วแล้วเราก็จะเลือกลูกค่ะแบบ
อืมเขาเก็บไปแล้วเหลือแต่ลูกธรรมดา
เออ
อาจจะไม่ค่อยสวยลูกสวยๆเขาเก็บไปแล้ว แต่ว่ารสชาติดีนะคะ มีห้าลูก
ปวดเคียง
<laughs> ล่นเต็มเลยเนาะ
ส้มตำมะข้าวโพดมะสาวมะ
ลูกเหลืองๆเหมือนไม่ค่อยมีแล้วอะพี่แตน อืม ไม่ชัดแฮะ
โอ้ยไปตอนแรกมันจะมองว่าไม่เจอ น้ำกิ้งเอ้ยพอเอื้อมแค้นไป
หนาม
คุณแม่คุณเอ้ย ไม่เอาดีกว่า
กรอบเลยอะหวานดี อืม เยอะมากค่ะ อันนี้เกษตรกรเขาเก็บไปเมื่อเช้าแล้วนะคะอันนี้เรา มาที่หลังก็เลยจะเจอลูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่า มันดกมากเลยค่ะทุกคนดู มันดกเนอะพี่แตนเนาะ
อืม
เนี่ยดูเดี๋ยว
ไอ้ผู้จ่าเนี่ย ซาดอง
ลูกมันซ้อนอยู่ใต้ใบโอ้ย อืม เดี๋ยวเราจะมาสอบถามเจ้าของสวนกันนะคะ
โอ้ยต้นเดี๋ยวจะมีต้นนึงเอาต้นนู้นดีกว่าลูกใหญ่ดี
โลเท่าไหร่คะแม่เดี๋ยวนี้
โล20
โล20 บาท
เพราะวันนั้นส่งไปร้านค้า25 โลเขาแย่งกันบอมีเปล่า
เหรอ อันนี้ส่งตามร้านค้าเลยเหรอคะ
ร้านที่ส่งให้แล้วเขาไปขายสี่เมืองไง
อ๋อไปเอาไปส่งที่ร้านค้าแล้วร้านค้าไปขายที่เมือง
แม่ค้ามาเอาไปทีไง
สุดยอด
ไปสี่เมืองอ่ะเขาบอกมา
อ๋อ
แล้วเขาสั่งแม่ค้ามาว่ามีอีกเปล่าบูไม่รู้สิเอาไม่ทัน
<laughs>
แม่ค้าเขาซื้อไปขายอีกอะ
อืม แต่มันดกดกเนอะแม่เนาะ
นี่มันบางแล้วนะ
แล้วคะโอ้โห
โอ้ทุกทียังดกกว่านี้อีก รีบให้เก็บนี่ถ้าไม่งั้นใจเย็นๆนะ
อืม
ค่อยๆค่อยๆเก็บเอา จะหวานกรอบนี่พ่นมันตกใส่ถ้าไม่ตกใส่มันจะหวานกรอบ
กี่ปีแล้วคะแม่นี่
เนี่ย
อ่าน
อุ้ยหลายปีแล้ว
โอ้โห
ปีแล้ว
10 กว่าปี
แม่อย่างนี้ปลูกกี่ปีกว่าจะได้กิน
โอ้ย ปีสองปี
ปีสองปีได้กิน
สองปีสามปี
เอาละ
สามปี
ต้องปีสองปีได้กิน
กินให้อิ่มก่อน
แต่มันก็มันออกตลอดป่ะคะ
ออกตลอด
ออกตลอด
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
อ๋อปีหนึ่งครั้งเดียว
พอหมดแล้วเราก็ตัดต้นทิ้ง
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่ต้นนี้ไม่สวยละเอาต้นนู้น
อ
นู่นลูกืเรื่องของบนมันเป็นรอยอ่ะ
ม ปีละครั้ง
ไม่มันเป็นไอ้นี่ไงอร่อย
เป็นรอยก็เอาแต่แม่ก็บอกว่ามันไม่โดนยา
มันไม่โดนยามันก็เลยเป็นอย่างนี้ด่าง
เป็นรอยอร่อย
อืม
ๆแต่ไม่เป็นไรไม่โดนยาดีแล้ว
อ๋ออันนี้ปลอดสารพิษ ว้าว กินได้เลย
ไม่โดนยาแล้วมันดีแล้ว
นี่
คนงานจ้างเขามาเก็บพุทราเก็บไปเขาจะเก็บแบบบ้างไม่ต้อง
อืม
แค่เก็บพุทราน้ำพอที่ยังไม่ต้องเก็บเพราะว่าแม่ค้าเราเขาสร้าง
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บพรุ่งนี้เช้าพอดีผู้ใหญ่บอกงั้นมาเก็บให้ก่อน
อ๋อ
พรุ่งนี้เช้าก่อนเขาจะมาฉีดยาเนี่ย
ที่มันเป็นลายๆนี่มันไม่ได้เสียใช่ป่ะคะมันเป็นลาย
มันไม่เสียแต่ว่ามันไม่สวยผิวมันไม่สวย
อ๋อ
ไม่สวยคือผู้แมงวันทองมันเจาะไง
อ๋อแต่มันปลอดสารพิษ
มันไม่สวยแต่มัน
เรากินได้เลย
กินดีเนี่ยเห็นไหมมันไม่สวยอ่ะ
ลูกก็ว่ามันหวาน
ไม่ได้อะไรตัวนี้ล่ะ
อันนี้เน่าหมดเลย
กรอบด้วย
เดี๋ยวมาอีกต้นนึง
หืมหวานเลย
นี่ อ๋อ
<laughs> กินพุทราจะตีนะน้ำทั้งนั้นเลย
แต่ลูกที่นอนกินมันที่มักจะอร่อยว่ะ
จะไปทำให้กระเกลือ มันอร่อยอะ
แถวบ้านหนูมันมีที่เขาเอาไป ใส่กับน้ำจิ้มอะจะบ้านน่ะแม้แต่ว่ามันเป็นลูก น้ำตาลน้ำตาลอะ
โอ
ที่เขาแพ็คใส่ถุงไข่ถุงละ5
้
บาท10 บาทอะค่ะ
ข้าวดองดิ
โอ้นั่น
อันนั้นข้าวดองหรือว่า
ดอง
นะ
ไม่ใช่สดนะ
นั่นดองนั่นคนละอย่างกัน นั่นคนละอย่างไม่ใช่แบบนี้อย่างที่นัดขายลูกกลมๆจะกินแล้วมันจะอมเปรี้ยว
อืม อ๋อ
คนละพันกัน มันจะอมเปรี้ยวหน่อยๆ แล้วกินมันไม่กรอบมันจะกินเป็นทรายๆ อันนี้มันจะกรอบ
อืม มันพันธุ์เดียวกันไหมแม่อันนั้นนะคะ
ไม่พอละพันลูกกลมๆนี่มันจะลูกยาว
อืม
ลูกยาว
โอ้ดูดิแค่โดนก็หลุดแล้ว
ลูกยาวๆนี่อร่อยกว่าเนาะ
อันนี้ไม่มี
พุทราสามรส
บางคนเขาเรียกภาษาตัวผู้ ผู้ก็ผู้กัน
อืม <laughs> พุทราตัวผู้ เอาละอร่อยใช้ได้
พอเก็บพุทราไปก็กินไปเก็บพุทราไปก็กินไป
<laughs>
มันอร่อยไง ที่คนที่มาเก็บพุทราเขาบอก
ล้วงใส่กระป๋องชื่อ ล้วงไปนี่นะเดี๋ยวหัวอีก
เก็บแบบเดียวเต็มป่องแล้ว
มันเต็มพอดีไง
ก็จริง
ตอนนี้กรอบ ถ้ามันร่วงก็บางทีเราก็
พุทราจากต้น
เนี่ยปลอดสารพิษไม่ได้ อันเนี้ยมันเอาไม่อยู่ดีแล้ว
อืม
นายเสียเราก็ไม่กินกินอันที่ดีเพราะว่ามันเราฉีดยาแล้วมันเอาไม่อยู่เราก็เลย มันก็ยาไม่เกาะไง ตอนนั้นนะเก็บ20 กว่า 5 โลนะ
ดูลูกค้าไหมคะ
อ๋อ แม่ค้าเขาบอกมีเปล่าบอกไม่มีหมดแล้วโอ้โหลูกของลูกไอ้นู่นน่ะแม่ค้าตลาดสั่ง เพราะแถวนี้มันไม่ค่อยมีใครมีไง
นี่ไงลูกโลเลย
เห็นรู้แล้วเก็บเลยลูก
แต่ว่ามันคนละพัน
แต่เดี๋ยวเก็บให้ทันน่ะ
อ๋อถ้าแป้นแป้นอย่างนี้มันเป็นอะไรนะแม่บอกว่ามันคือพุทราทำเป็นแต่ว่ามันขาวแล้วอ่ะ
พุทราดองพุทราดองเข้าลงดองแล้วเขา เคยเห็นปะไอ้เขาทำบ๊วยให้เรากินน่ะ
เหมือนลูกท้อเหรอแม่
ไม่ใช่ที่เค็มเค็มเค็มอ่ะ
บ๊วยเค็มเค็ม
บ๊วยเค็มอ่ะ
ต้องเอาลูกแบบนี้เหรอแม่
นี่แหละเขาดอง
อ๋อบ๊วยเค็มมันคือ ลูกพุทรา
มันเค็ม มันไม่ใช่แบบนี้นะอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อเป็นพุทราอีกแบบหนึ่ง
อีกอย่างหนึ่งพอ ละหมดแล้วเขาดองใช่ป่ะ
อ่ะหนูหิ้วไปให้ก็ได้ค่ะ
พอดองเสร็จอุ้ยออกมาเลยพอดองเสร็จ
วาง มาแม่มา
เนี่ยแบบเนี้ยกลมๆแบบอ้าวเนี่ยกลมๆแบบเนี้ยเนี่ย
อืม
เขาให้ลูกใหญ่ๆเขาก็เอาไปดองดองเสร็จเขาส่งนอก ส่งนอกแล้วเขาก็เอามา ทำบ๊วยให้เรากินอ่ะหนูไปต้น ทำบ๊วยให้เรากินไง
อืม
เราก็กินไอ้ที่ว่า3 ลูก ถุงละ5 บาทอะไรเงี้ย
อ๋อ
เค็มปี้เลยอะ
สามลูก5 บาท
3 ลูกหรือ4 ลูกหรือ40อะ
หนูคิดว่าอันนั้นเขาใช้ลูกบ๊วยมาดอง
ไม่ใช่
อืม
ภาษาเราที่แรกก็ไม่รู้เท่าแก่เขาบอก
อ๋อ
นี่เก็บไปเมื่อวานแล้วลงมาเร็ว
เข้าใจว่าเป็นลูกบ๊วยมันน่าจะมีหลายแบบ
มาช้าไป เก็บพุทราบ้านนอกลูกนึง
แม่ได้เฮ็ด
อืม
เห็ดที่ไหนล่ะ
มาว่าได้หลังไรไม่มีหรอก
ไม่มีไม่ได้หาใครจะหาตาพ่อพี่ใหญ่ตาไม่ดี นอกจากไอ้ผู้ช่วยเท่านั้นแหละหาให้กิน
เดินไปดูแป๊บนึง
ถ้าผู้ช่วยไม่หาให้กินไม่ได้กินหรอก อันนู้นก็มีแต่เมื่อเช้าเขาเก็บไปแล้ว
ไร่เขาสวยมากเลยเนาะ
มา
ริมนู้นต้นอะไรคะแม่
ฮะ
นู่นน่ะ
ไหน
ริมทางนู้นนะคะ
ริมเนี่ย
เนี่ยนะอ่ะ
ใบมะกรูด
อ๋อ
เนี่ยต้นมะกรูด ต้นมะกรูดโลก็25 บาทละใบนะ
กิ่ง
ใบโล25 บาท
อันนี้ไม่ตัดแล้วมันไม่แตกแล้ว
มะกรูด
แตก
โหโล25 บาท
ใช่มะกรูดแพง
ก็จะได้โลก็เยอะนะ หมดต้นอะ
นั่นมันทั้ง
<laughs> เฮ้ยแต่นี้หลายปีแล้วด้วยนี่
ใบนี่มันทั้งผอมก้านนะมือ
ใช่ใบมะกรูดมันมีการอันนั้นด้วย
ได้แล้ว ถึงก็ตัดกัน